โดยคือนางน้องพลอยก็ได้ถามสาวนวลเพิ่นเนาะว่าหมากถั่วนี่ได้ฉีดยาบ่เนาะทางเพิ่นก็ว่าบ่ได้ฉีดเนาะพี่น้องเนาะน้องพลอยก็สิลองปิดกินเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ หาก่อนเนาะ สบายดีสบายดีกะกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเลยเนาะโดยบ่ว่าสิเป็น FC จากทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะโดยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพลอย Channel อีกแล้วมื้อนี้ก็มาพบมาพ้ออยู่กับช่อง YouTube น้องพลอย Channel คือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะโดยมื้อนี้น้องพลอยก็บ่ได้เดินทางไปไสไกลเนาะมื้อนี้น้องพลอยเดินทางมาทางบ้านของน้องพลอยเองนั่นก็คือบ้านโคกใหญ่เนาะมื้อนี้ก็เดินทางมาหาทางสาวนวลจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาหาเพิ่นก็ มากับแบบพาสิพาเพื่อนพี่น้องพาสุขุสุคน ไปสวนเนาะไปเบิ่งสวนของสาวนวลจันทร์เนาะพี่น้องหรือว่าสวนในครอบครัวหั่นล่ะว่าเพิ่นปลูกอีหยังอีหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะโดยเด็กอยากก็สิมาเบิ่งหมักหมูเพิ่นนำเนาะว่าเพิ่นปิดขายแน่ละบ่หรือว่ายังบ่ทันสุกเนาะโดยน้องพลอยกับมื้อนี้ก็มาฮอดเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะมื้อนี้ก็มาสองคนกับอาน้องพลอยเนาะสาวาสนา Channel เนาะพี่น้องเนาะโดยมื้อนี้ก็สิลงไปหาเพิ่นอยู่สวนเลยเนาะพี่น้องเนาะโดยก่อนสิไปเบิ่งไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องพลอยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพลอยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะโดยก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเนาะ FC น้องพลอยหลายๆเนาะเพราะว่าสิเป็น FC เก่าหรือ FC ใหม่น้องพลอยก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะที่เบิ่งคลิปน้องพลอยมาตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะโดยสิเป็นแนวใดเฮาก็ไปทักทายสบายดีเพิ่นพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ลงมาฮอดสวนหมากมูของสาวนวลจันทร์แล้วเนาะพี่น้องหรือว่าสวนหมากมูของครอบครัวเพิ่นล่ะเนาะ โดยหมากมูเพิ่นก็ป้าเพิ่นพี่น้องเป็นหมากแล้วเนาะหมากเริ่มใหญ่เลยมีไฮนี่น้ำเนาะนี่ อากาศก็ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้พี่น้อง หมากมูเพิ่นนี่น่าสิเป่งน้ำเข้าแล้วเนาะ นี่เนาะ หมากมูนี่น่าสิยังบ่ได้ปิดดอกเนาะพี่น้องเพิ่นก็น่ายังสิบ่ได้ปิดขายดอก มื้อนี้ก็ประมาณ3 โมงเนาะทางทีมงานทำมามื้อนี้ป้าหมากนี่เพิ่นพี่น้องหมากใหญ่เติบได้หมากนี่ เพิ่นทางเพิ่นปลูกก็ปลูกเป็นหมากโม่ดำเนาะหมากโม่ดำแต่ว่าบ้านน้องพลอยบ่ได้ปลูกพันธุ์นี้เนาะบ่เคยปลูกน้องพลอยบ่เคยปลูกเนาะแต่น้องพลอยสิปลูกหมากโม่ที่ว่าเป็นหน่วยเขียวๆน่าจะเป็นพันธุ์มาเลบ่น้องพลอยก็จำชื่อบ่ค่อยได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ก็น่าสิประมาณนี้คันว่าน้องพลอยเอิ้นผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ ป้า นี่เนาะ เพิ่นก็เช็ดหัวขันงัวไว้แต่ก็ต้องคนเฝ้าเนาะเนาะนะคันว่าหัวซำนี้นะสิเอางัวบ่อยู่ดอกเนาะ ป้าพ่อแม่พี่น้อง แนมไปเขียวไปเลยเนาะแบบดำหมากหมูดำแบบมันสิออกดำๆเขียวดำๆเนาะ เพิ่นก็ปลูกบ่หลายเท่าไหร่เนาะ นี่ ก็สิเป็นไฮ่นาไฮ่นาไฮ่ใหญ่เนาะเพิ่นปลูกหมากหมูนี่เนาะ ทางน้องพลอยก็สิเข้าไปหาสาวนวลจันทร์เพิ่นเลยเนาะเพิ่นก็จักเฮ็ดหยังอยู่เนาะ แม่ของสาวนวลจันทร์น้ำเนาะแล้วก็เล็กน้อยพากันหาเล่นนี่แหละเพื่อนพี่น้องหมกโมที่พันธุ์ที่น้องพลอยปลูกเนาะกับบ้านน้องพลอย ปลูกพันธุ์นี้เนาะนี่ น่าสิยังบ่สุกง่ายเนาะ มีหมักสาลีน้ำอีกเนาะเพื่อนพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสาวนวลจันทร์เพิ่นเฮ็ดอิหยังเนาะเข้าไปหาเพิ่นกันเลยเนาะ โดยสบายดีสาวนวลจันทร์
สบายดี
โดยเฮ็ดหยังเด้
ปลูกจะดี
ปลูกหมักสาลี
โอ้ย
เอาคุณนะใช่ว่าคุณเอาในหันบ่
แม่น
ขึ้นก็ได้ผลผลิตดีขึ้นก็ปวดแล้วนะ
แม่น
ใช้หมกโม่เป็นอะไรสุกแต่บ่หมกโม่นะ
โอ้เออเริ่มสุกแล้ว
เดี๋ยวมีปิดกินแน่แล้วบ่นี่
เออปิดหมดแล้ว
เก็บสุกแดงนะบ่คือว่าต้องรอก่อน
อ่ะให้ท่านสุกคักเลย
ต้องรอก่อนเนาะ
อาสามวัน มื้อนั่นฝนตกน่ะมันไม่ได้แตกเนาะ
โอ้เตะมันก็มี
หมากแตกก็มีเนาะ ถ้าว่าถ้าฝนตกใส่เนี่ยมันบ่ค่อยอยาก กันใดเนาะแต่มัน เทื่อก็อยากเน่าสมมติว่ามันเป็นเพนนิดนึงก็เป็นเนาะ
แม่น
นะเพิ่นก็เอาปุ๋ยห้องพึ่งตอนนั้นแล้วก็คุดขี้ฝุ่นใส่แบบ
ตามหลังไปเนาะ แต่เรือเท่านี้บ่ที่ต้องปลูกนี่
เอาก็คุดขี้ฝุ่นใส่แล้วก็คุดคุดทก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 เอาเตรียมอันคุดบ่สนวน
อืมเดือเท่านี้เลย แม่
คุดอีกทีนึงคุดคุมนี่คุดคุดได้เฮิงนะบ่เนี่ย
เออก็จะถึงแล้ว
มามื้อนี้กับพ่อสาวนวลเพิ่นกำลังเฮ็ดสวนอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
ลูกเคยมันนั่นนะ
ก็ได้เน้น
แม่
อันทางนั้นเมปลูกเนาะทาง
นะครับ เตรียม
อันนี้นี่หมักแตงเนาะอันนี้หมักแตงยังก็อันนี้สาวนวล
แตงจริง
หมักแตงกิ่ง
แตงบ้านเฮาน่ะแตงธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ
กำลังออกดอกเนาะอันนี้เนาะ
แตงกัว
ส่วนนี้หมักสาลีเนาะพี่น้องงามงาม
ก็อาจจะดีก็ดังเริ่มเป็นหมากเนาะ
เป็นดอกเลยนี่
หมักทั่วทั้งนั้นได้ถึงว่าเป็นหมากแล้ว
มันมีแมงไม้กัดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
กินแล้ว
หมักแตงกิ่งอันนี้เนาะ
ก็ไม่ได้พูดน้ำหลายเติมหมักจะดีกันเนาะ ปูเว้ย
ตกเอานั่นเลย
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นำหมักสาลีใหญ่แล้วคือสิเป่งน้ำเขาเนาะ
แม่น
นี่เขาได้พูดได้ถึงเขาปลูกมัน ต้องได้พูดได้เนาะ
มื้อนี้เป็นอะไรได้งัวนักอยู่บ่มื้อนี้
เออได้เศร้าเลย
ตั้งแต่เช้าบ่ได้พักเลยเนาะ
แต่ละมื้อนี่สาวนวลมันเห็นเนาะเห็นหมากสะดีเขียวระเบียนเนาะ
ตอนแรกก็ปลูกเฮ็ดสวนต่อ แมน
สะดีเขียว
ปลูกมะม่วงก็ปลูกมะม่วงมันก็สิบ่หลายปานนี้ดอกอันนี้เขาปลูกหมักสาลีนะมันเขียวเด้เนาะ
ตอนนั้นขึ้นนั่น ยังน้อยขึ้นก็ไล่ก็ใครแน่บอกแน่เห็นมันนี่ขึ้นใหญ่ตึกกระท่อมน้อยไปพุ่นเลยเนาะ
นี่ ง่ายไปแล้ว
ใหญ่ไปเจนั่นเลยบ่สาวนวล
งัวกินว่านนี่เชียวนะ
เออ
งัวกินเจเจอัน
เป็นหมากเลยเนาะพี่น้องเนาะหมากสาลีสาวนวลเนาะ
ใหญ่กระท่อมใหม่
นี่เนาะพี่น้องเป็นหมากแล้วฉีดยาน้ำแล้วบ่นี่ ฉีดยาเนาะฉีดยาน้ำ ของหมากสาลีเพิ่นก็กำลังสิได้ผลผลิตเนาะพี่น้องนี่ก็น่าสิเป็น น้ำนองเนาะที่ว่าสาวนวลเพิ่น เอาไว้หดเนาะ หมักโมเพิ่นก็ยังบ่ถึงขั้นที่ว่าสิได้นั่นเนาะแต่ก็มีลูกสุกบางสุกแน่บ่สุกแน่เนาะพี่น้อง นี่ทาง น้องพลอยก็สิเคยปลูกแต่พันธุ์นี้เนาะพี่น้องบ่เคยปลูกเนาะอันว่าพันธุ์หมักโมที่ว่าเป็นสีดำเนาะเคยปลูกแต่พันธุ์นี้ คันน้องพลอยจำชื่อบ่ผิดนี่น่าสิเป็นพันธุ์มาเลแม่นบ่นี่ตัวนี้
แม่น
แม่นเนาะ
พันนั้นพอน้องพลอยปลูกใจนี่แหละ
แม่นพันธุ์มาเลเนาะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นน้ำนองเนาะน้ำนอง น้ำนองก็เริ่มบกแล้วเนาะนี่ พอดีน้ำนองก็ใกล้เบิดผลผลิตจะใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วเนาะ
โห้ยที่หลังว่าคือจังได
ที่ลานแค่ที่ดัง
อ๋อปลูกแล้วก็โห้ยโห้ยตามหลังเนาะ
น้ำนอง เพิ่นสิมีอันนี้ไหมพี่น้อง ตกเด้อตกเด้อ มีเด็กน้อยมาเล่นน้ำเนาะพี่น้องเนาะ หมักสาลีภาคนี่งามแฮงมีหมักถั่วอีกเนาะหมักถั่วก็มี
ได้สี่แล้วก็ยา
สิพาพี่น้องพาทุกคนไปเบิ่งหมักถั่วแล้วบัดนี้เนาะพี่น้อง งามแฮง หมักสาลีเพิ่นก็ภาคนี้งามเนาะพี่น้องเพราะมันเริ่มใหญ่แล้วเนาะ โดยที่นางน้องพลอยก็ได้ถามสาวนวลเพิ่นเนาะว่า หมักถั่วนี้ได้ฉีดยาบ่เนาะทางเพิ่นก็ว่าบ่ได้ฉีดเนาะพี่น้องเนาะน้องพลอยก็สิลองปิดกินเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ หาก่อนเนาะ ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ สิลองกินเบิ่ง ปลอดสารพิษเลยเนาะ มากะป่นปิดกินหมักถั่วเพิ่นเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ คนรู้จักกันคนสนิทกัน อยากกินแบบสดๆเลยเนาะพี่น้องเนาะของเพิ่นก็กรอบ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 เนาะ ป้าน้องพลอยก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกภาคนั่นเนาะพี่น้องเนาะว่าปลูกเอียงอีกเนาะน้องพลอยเห็นแบบๆอยู่ที่นี่ว่าเขียวๆบ่ฮู้ว่าปลูกเอียงเนาะน้องพลอยก็สิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งเนาะว่ามีเอียงแน่ ทั้งสวนสันมวนเพิ่นนี่ก็ปลูกหลายอย่างหลายแนวเนาะพี่น้องเนาะ มีหมักสาลี่หมักโมหมักแตงหมักถั่วเนาะน้องพลอยก็สิพาเลาะไปทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ กินหมักถั่วไปนำทางเนาะพี่น้อง นี่ก็สิเป็น หัวเนาะหัวพักนี่เนาะ ก็ใกล้ๆกันเนาะพี่น้องนั่นก็สิเป็นเฮือนของน้องพลอยเนาะนาเนาะเป็นนาของน้องพลอย ก็บ่ได้ไกลกัน น้ำนี่ก็ มีหมักแตงเนาะได้เป็นหมากแล้วพี่น้องน้องพลอยจะเอาให้เบิ่งเนาะหมักแตงกิ่งเนาะ ส่วนเพิ่นก็ปลูกหลายอย่างหลายแนวแห้งเนาะ นี่ก็เป็นหมักแตงกิ่ง หมักแตงก็มีหมักโม่น้ำนิ่งๆหน่อยๆปนกันเนาะ หมักแตงกิ่งน้องพ่อเห็นหมากหนึงอยู่ น่าสิกำลังเป็นหมากเนาะ ภาคนี้เนาะพี่น้องเนาะกำลังเป็นหมากเนาะหมากแตงเพิ่น แตงจริงเนาะ นี่เนาะ นี่ก็สิเป็นน้อง เล็กน้อยเพิ่นก็ตักน้ำเนาะซอยไปซอยโทษเนาะมีหมกบวบน้ำอีกเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่งามปานใดเนาะ หมกบวบก็มี แต่ว่างามสุดงัวที่งัวมักแบบมาวนมาใกล้กันนะสิเป็นหมักสาลี่เนาะคนหมักสาลี่เพิ่นลาย แล้วมันเขียวงาม
ช่วงสงกรานต์นะสนวนเนาะ
แม่น
มีแต่ต้มน้ำบ่ทัน ถ้าไปขายแบบบุญเจกบุญหยัง
ช่วงนี้ก็ขายดีนะหางอีได้มัน บ่แก่เนาะช่วงนี้
มันเจบ่ทันเนาะ
แม่น
แม่น
เอาเห็ดบ่ทันได้
อีกอย่างก็ยังออกบ่หลายเนาะ
แม่น
หากำลังน้อยๆอยู่
สามพักกับเป็นขายสามพักเลยน้อยบ่ใหญ่ไปได้กับ10,000เนาะสนวน
แม่น
แต่ก่อนซ้ำนั่น5,000นะ
แม่น
อันนี้สามพัก10สามพัก10คือว่าแล้วเป็นอย่างเครื่อง
5,000 กีบ
อย่างก็แพงเนาะ
ของในมันกระแพงปุ๋ยยากระแพงเนาะสนวน
ปุ๋ยมันยังแพงยาก็แพง
ลงทุนนี่ก็ต้องได้ซื้อปุ๋ยแบบลายเติบได้นี่ทงเท่าไรสนวนเพิ่นขายปุ๋ยเดียวนี่
โอ้โหแม่ได้แม่ซื้อมาเท่าจะซื้อของเท่าไหร่
ถุงซาวเพิ่นจ้าสนวนแต่ก่อนถุง10เนาะ
เออ ที่ประมาณผงเศร้ากว่าพันนี่แหละ
คำบ่ทราบก็เศร้าหาเนาะ
แม่ ปลูกกับแม่ต้องจะนอนปลูกคนเดียวเหรอ
ปลูกเอาไว้แล้วผู้เดียวที่จะนะ
เอาไว้
นี่ปลูกซอย
อีกอย่างก็ ปลูกน้ำไรงัวน้ำอีกเนาะ
แม่น
สิบ่ใบน้ำไรงัวอีก
ว่านี่
อันนี้นะคือ
ว่านี่ขุดขุมว่านี่ขุดขุมทั้งนี้ขุดทั้งนั้นงัวกินว่านี่
ขุดแล้วมองบ่ทางนี้แน่บ่เห็นเนาะสนวน
มันบางป่า
แม่นเขา
พอบางมาส
มังสาลี
วางไว้แม่น
ดีเนาะ
แม่น
ก็เลยขึ้นมาขุดทางนี้ทางฝุ่นงัวกินแล้วเพิ่นว่า
งัวกินทั้งนั้นว่านี่
ต้องแนมตลอด
บางเทื่อเฮาก็เฮ็ดเวียกเพิ่นแบบบ่ได้แนมงัวเนาะ
แม่นเขาก้มสิเด้ เขาก้มเห็นงัวน่ะ
ก็เลยง่ายก็ไปแต่มุมนั่นเนาะสนวนส่วนหลายงัวจะมามุมนั่นเนาะ
แม่น ส่วนไหนงัวอย่างมามุมทั้งหมดสิ
อันที่สิปลูกนี่
มุมมัก
ดี
เหลือของสุดท้ายบ่นี่ที่ปลูกนี่
สดีเนาะ เพราะว่าขึ้นแนมเห็นนี่มักมูแล้วขึ้นแนมเห็น
แม่น พี่ได้อีกสองกองเห็นธนกุฎ
อ๋อทางนั้นอีกเนาะสิปลูกมังสาลีคือกันบ่
แม่น
ลองพาเบิ่งน้ำมันเป็นสีชมพูว่าสนวนหมักมูเนาะ
ก็นั่งเป็นชมพู
ก็เลยยังบ่สุกคัก
ยัง
ต้องให้สุกคักยังบ่เสียหายเนาะ
มันแน่เมื่อเห็นมันแตกนะขุดขุมนะ
เห็นมันคือผมมือขึ้นแต่แตกเนาะมันไปใช้
อ๋อ พี่น้อง มือจนแตกเนาะคุณคุม
ทางนั้นเขาเนาะ
ขุดขุมนี่
มือคน
มือ
ดินแข็ง
ดุเนาะ
จนโพง
เนาะมือโพงมัน
แม่น
โพงนี่ก็คือว่าแตกบ่เสบบ่สนวน
แตกแล้วนะแตกอย่างนี้
เพิ่นจะเป็นคน
โพง
หนึ่งที่ว่า
เฮ็ดจะได้สะเนาะ
ขยันขันแข็งบ่เฮ็ดก็เฮ็ดแนวใดเนาะอาชีพจักสิเฮ็ดหยังเยอะเนาะ
แม่นอาชีพเขา
แม่น
บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน
แม่นอยู่
เพราะว่าเฮาอยู่บ้านส่วนใหญ่ก็ต้องแบบหาแบบนี้เนาะ
คนเฮาก็ต้องทำมาหากิน
แม่น
ทุกคนก็ต้องทำงานทำมาหากินกันเนาะบ่ว่าไผเนาะอาชีพไผอาชีพมันเนาะ
เจ็บไปมันเนาะ
แม่น
อาชีพสาวนวลก็ปลูกหมักแตงปลูกหมักสะดี แล้วแต่
กาหมักซาลี่นี่อีกโดนบ่สิได้ขายนี่
หาเงินคนละแบบ
ประมาณสงกรานต์วันนั้นเป็นรุ่น
โอ้ประมาณสงกรานต์เนาะ
สาวนวลข่อยว่ารุ่นนี้นะอันกับรุ่นนี้นี่ขายคนละรุ่นนั่นนี่เนาะ
ไปก็รุ่นเลย
เพราะว่าปลูกคนละรุ่น
รุ่นนี้นะออกแล้วได้ว่ารุ่นนี้หากำลังใหญ่เนาะ
แม่
ซ่อนต่อเลย
เฮาปลูกพร้อมกันเฮาสิขายบ่ทันเนาะให้มันแก่
แม่น เก่ขายประทันเนาะ
แต่ก้าหมักโม่นี่ บ่ฮอดเดือนเนาะหมักโมเนาะ
นี่ก็ได้ ขายทั้งนั้นเบิดทั้งนี้ขายต่อไปเนาะสาวนวล
แม่น
แม่น
เฮาก็เริ่มขายทางนั้นต่อ เริ่มมาพี่แล้ว
หมักโมนี่น่ะสิบ่ฮอดเดือนดอกก็ได้ขายแล้วเนาะ
แล้วจะได้กู้อีกประมาณอาทิตย์นึงจะกู้ได้
แม่นเพราะว่าแบบเริ่มมันเป็นสีชมพูแล้วเนาะ
แม่น
เป็นได้สาวนวลอันเดี๋ยวนี้นะเรื่องของหัวใจนะสาวนวล
ไม่ไหวทีแล้วแต่หัวใจ
ก็มีคุยอยู่บ่
มีคนมาคุยมาลมอยู่บ่
แม่นมีอยู่
มีก็คุยไปเรื่อยๆเบิ่งใจกันไปเรื่อยๆล่ะเนาะ
โอ้ย
มีคุยมีอย่างเลยนะที่
ลงใจกันไปเรื่อยนะ อืม
แต่คันเว้าแบบผู้ที่ว่ามาจับจองในหัวใจเดี๋ยวนี้ก็คือมีอยู่บ่หรือว่ายังอยู่
<laughs> สาวนวลหัว
ก็น่าสิยังแบบ
ยังบ่มั่นใจสาวนวลวะ
บ่ไงยังบ่ชัดยังบ่มั่นใจคักยังบ่ชัดเจนคักนะนี่เนาะ
ยังชัดเจนยังชัดเจนครับตอนนั้น
ก็เลยบ่อยเว้าออกไปอากาศบ่ได้สาวนวลวะเนาะมันแบบ
แม่นยังหาบ่ได้
เดี๋ยวกับบ่ฮู้แล้วก็สิพิจใจที่ขึ้นคุยอยู่เนาะ
โดยแต่ก็บ่เป็นหยังในบรรณาทีมงานเฮาก็สิมาเอาคำตอบใหม่เนาะ
เลย
บ่ให้ทาง FC ของทีมงานเฮาคัดคาใจเนาะก็ต้องให้ฮู้นำกันเพราะอีกอย่างทางน้องพลอยกับอาน้องพลอยก็คัดใจคือกันเนาะอย่าฮู้คำตอบ
<laughs> แต่สาวนวล
มื้อหน้าก็สิมาเอาคำตอบมาให้พี่น้องเนาะ
มื้อนี้ขึ้นบ่ให้คำตอบเพิ่นยัง
แม่น
แม่น
หัวอยู่เนาะขึ้นแบบว่า จักได้ไรขึ้นว่า ตอนนี้คุยเรื่อยๆ
เดี๋ยวฟังไว้ก่อน
ฟังไปก่อนเห็นว่า
<laughs>
ฟังไว้เรื่อยๆ
ให้คำตอบมาได้เนาะ
อืม
น้ำแถวนี่นี่ภาคหม่องที่เคยปลูกที่เพิ่นเคยปลูกเฮ็ดสวนอยู่พุ่นก็บ่ได้ปลูกเลยเนาะปีนี้เนาะ
ปลูกไม่แถวนี้แล้ว
มีแต่ทาง
แล้วงวดยังหุบมาก
นี่แล้วก็มีหม่องนั่นที่ว่าเพิ่นปลูกมักสาลีเนาะ แล้วสิมีแต่สองสวนนี่อยู่นี่
อืม งวดมันดังมากกว่านี้มันไม่ได้ปลูกเลย
แม่นส่วนใหญ่นี่เดี๋ยวนี้นี่สิไปทางเฮ็ดมันเบิดแหละเนาะ
อืม
แต่มันเป็นอะไรน้องเจ้าที่ว่าอันเสือกอันบาดที่ว่ารถมื่อนั่นนะเศร้าหรือบ่
แม่นที่ว่าทีมงานเฮามาถ่ายทำก่อนหน้านี้
แม่เศร้าแล้ว
เออ
เนาะ
เศร้าแล้ว
ขึ้นกับเศร้าแล้วขึ้นกับตกเก็ตเลยเนาะ
แม่หน่าเพิ่นตกเก็ตว่าได้
เพิ่นก็คือสิบ่กล้าไปทางนอกผู้เดียวเลยแหละเนาะบัดนี้เนาะ
ก็ดี
ไม่ได้ไปเลยนี่
ขึ้นย่านเนาะ
ย่านเด้
ขึ้นระแวงนะเนาะ
ระแวงนะ
ก็ดีใจน้ำขึ้นที่ขึ้นไม่ได้เป็นอย่างขึ้นกับเศร้าเลยเนาะ
แม่
แม่นที่ว่าบ่ได้เป็นหยังไรเนาะ
เลย
แต่ก็หลังจากเหตุการณ์นั้นมาก็บ่ได้มีอีกเลยเนาะ
ยังบ่ทันได้มีจักเทื่อเพราะว่าจะแจ้งเพราะบ้านนี่เด้เนาะ
แม่น แม่น
ขึ้นโคตรน้ำกับโคตรบ่หลายเนาะสนวนนี่เจ้าก็โคตรเชื่อๆไปเนาะ
เพราะว่า เห็นมันซุ่มเด้มันตกมานั่นเด้
เห็นชุ่มอยู่แล้วเนาะ อ้าวห่อนสักสนวนเอ้ยมึง
ฮ้อนคักเลย
เออแตกเลยเนาะ
แต่ก็เต็ม
อ่อนแฮง
สิรบกวนเวลาสาวนวลได้บัดนี้สิให้สาวนวลปลูกมักสลีต่อเนาะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่เนาะ
โดยสาวาสนาก็สิได้เดินทางเมื่อบ้านก่อนให้สาวนวลปลูกมักสลีมันฮ้อนแดดเนาะฮ้อนใช่ไหม
แม่น แม่นฮ้อนแฮงแฮง
สาวว่าก็สิได้ไปอัปเดตหมัก โมให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะว่าอันหมักโมขึ้นใหญ่สบายเลยเนาะสาวนวลเนาะ
แม่น โดย
ก็สิได้ลาสาวนวลด้วยบางนี้แหละเนาะสาวนวลเนาะสบายดีสาวนวล
โดย สบายด
โดยสีบายดีโอเคเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้น้องพลอยกับอาน้องพลอยก็ได้โอลงกับสาวนวลแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะมื้อนี้ก็ได้มาอัปเดตหมักหมูเพิ่นให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนํกันเนาะโดยมื้อนี้เดี๋ยวนี้น้องพลอยก็อยู่ทงสวนหมักหมูของสาวนวลเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
หมักหมูเพิ่นก็อีกบ่โดนนานเนาะ ทางทีมงานเราก็คือสิได้มาถ่ายทำกินหมักหมูอยู่กลางสวนให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนํกันเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันสุกเนาะโดยในไว้ในโอกาสหน้าที่หมักหมูเพิ่นสุกทางทีมงานเราก็สิได้มาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะโดยสำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็อยู่กลางสวนหมกโม่เลยเนาะพี่น้องเนาะอากาศก็ร้อนร้อนเนาะน้องพลอยก็บ่อยากรบกวนเพิ่นหลายเนาะเพราะเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเพิ่นอยู่เนาะโดยสำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็สิร่ำลาพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเนาะก็สิขอตัวเดินทางกลับบ้านเนาะเพราะว่านี่ก็เริ่มค่ำเลยเนาะน้องพลอยก็ต้องไปเวียกต่อเนาะเพราะว่าสิเมื่อหนึ่งเขาเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งเขาล้างถ้วยเนาะน้องพลอยก็มีเวียกน้องพลอยเนาะโดยก็สิร่ำลาบ่อยากรบกวนเพิ่นหลายแน่เนาะเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดเวียกอยู่โดยน้องพลอยก็เสียมลาพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะน้องพลอยว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะทาง FC น้องพลอยหลายๆเนาะบ่ว่าสิเป็น FC เก่าหรือ FC ใหม่น้องพลอยก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะที่ว่าหักแพงน้องพลอยตลอดมาและเบิ่งคลิปน้องพลอยมาตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยสำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็สิขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี